สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวไปทำงานสองปีกลับบ้านมาอีกทีสามีหนีหายบ้านร้างเผยเบื้องหลังเศร้า คนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันหลายคนจึงเลือกออกจากบ้านเกิดเพื่อแสวงหาโอกาสเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นสิทธิของทุกคนที่จะมีชีวิตตามที่ต้องการอย่างไรก็ตามมันอาจจะต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายบางอย่างเรื่องราวข้างต้นเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งในมณฑลเสฉวนของจีนเธอไม่อยากทุกข์ทนกับชีวิตที่ยากลำบากอีกต่อไปเธอจึงเลือกหนทางใหม่ด้วยการออกไปหางานที่นอกเมืองโดยไม่ฟังคำทักท้วงของสามีและครอบครัวในช่วงสองปีที่ผ่านมาเธออดทนต่อความยากลำบากมากมายในที่สุดเธอก็มีทั้งงานและเงินเธอสามารถซื้อ Audi เอ หก มูลค่าหลายล้านได้เมื่อรู้สึกว่าชีวิตบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เธอจึงอยากกลับบ้านเกิดเพื่อกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอีกครั้งอย่างไรก็ตามเมื่อเธอขับรถหรูกลับมายังบ้านเกิดเธอได้พบว่าบ้านที่เธอเคยอาศัยอยู่มีสภาพทรุดโทรมเมื่อเข้าไปสำรวจภายในบ้านมันไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เลยแม้แต่สามีของเธอก็หายไปเมื่อสอบถามเรื่องราวกับชาวบ้านเธอจึงรู้ว่าสาเหตุที่สามีย้ายออกไปเพราะข่าวลือว่าเธอไปทำงานที่เมืองตงกวนมณฑลกวางตุ้งคอยนวดบำบัดและอาจจะมีสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคนซึ่งข่าวลือดังกล่าวทำให้สามีไม่พอใจและเมื่อข่าวลือหนาหูขึ้นเรื่อยๆสามีจึงตัดสินใจไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเธออีกต่อไปและย้ายไปอยู่ที่อื่นอย่างเงียบๆเมื่อรับรู้เหตุผลของสามีเธอถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ตลอดสองปีที่ผ่านมาเธอพยายามทำงานหนักเพื่อครอบครัวเธอไม่คิดเลยว่าสามีจะเลือกฟังข่าวลือมากกว่าจากปากของภรรยาอย่างเธอเขาคิดว่างานของฉันน่าอายแต่ฉันพยายามทำงานหนักเพื่อครอบครัวงานของฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดฉันไม่เคยทำอะไรผิดกับสามีและครอบครัวที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยนะฉันเป็นผู้หญิงการไปทำงานนอกเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายและการที่ฉันกลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากผ่านไปสองปีมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนใจแต่ทำไมเขาถึงเลือกเชื่อข่าวลือแทนที่เขาจะเชื่อฉัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ